สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับเป็นดวงในครึ่งเดือนแรกของมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีใหม่นี้นะครับหรือเรียกว่าเป็นครึ่งเดือนแรกของปีใหม่ก็ได้นะครับที่ จะอ่านดวงออกมาในเรื่องของการงานการเงินนะครับให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่าน นะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆคำพยากรณ์ดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ ก็ชาวราศีธนูนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหก ธันวาคมถึงวันที่สิบสี่มกราคมนะครับ อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นการชม คลิปฟังคลิปก็ตามหรือการชมโฆษณาก็ตามนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านนะครับในครึ่งเดือนแรกของมกราคมปีใหม่นี้นะครับว่าจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับในเรื่องการงานการเงินของท่านนะครับ ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับสามไม้เท้า การเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับการที่ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับการที่ขยับขยายอาณาเขตขยายพื้นที่แม้จะมีความมั่นคงมีความสำเร็จอยู่แล้วนะครับก็เดินหน้าสู่ความเส้นทางเติบโตอย่างต่อเนื่องบางท่านอาจจะได้รับการโอกาสพิจารณาในการเลื่อนความเติบโตเข้ามานะครับซึ่งเป็นผลงานปีที่ผ่านมานะครับที่ให้ท่านได้รับกับความเจริญเติบโตมากกว่าที่ผ่านมานะครับกับได้เลื่อนความระดับหน้าที่ตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมในระดับเงินเดือนที่สูงกว่าเดิมนะครับแล้วก็ทำให้มีความเติบโตหรือในเรื่องของธุรกิจนะครับที่มีการบริหารจัดการนั้นนะครับก็มีความขยับขยายเติบโตเดินหน้ามองการไกลไปถึงต่างประเทศนะครับแต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจยังอยู่ในวงแคบๆนะครับก็มองถึงอนาคตที่กว้างขวางที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ในเรื่องของการประกอบสัมมาชีพที่เกี่ยวกับการสื่อสารการใช้คำพูดคำจาอะไรนะครับก็เป็นจุดเด่นนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ในการที่จะดึงดูด ในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับที่เกิดจากความสำเร็จของท่านนะครับดึงดูดเข้ามาแล้วก็การที่ท่านอาจจะได้พบปะกับผู้คนมากมายนะครับที่ได้แลกเปลี่ยนในเรื่องของประสบการณ์แลกเปลี่ยนถึงความคิดเห็น นะครับซึ่งก็ประสบความสำเร็จก็มาเป็นแนวทางที่ดีนะครับในการที่จะได้ฟังประสบการณ์ต่างๆแล้วก็มาประยุกต์พัฒนาในเรื่องของการที่จะเดินหน้าเติบโตของตนเองให้ เติบโตต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ The Lover นะครับ การที่ ตัดสินใจในการที่จะรุกคืบหน้าหรือมีสถานการณ์อะไรนะครับในช่วงนี้ที่ทำให้ชาว ราศีธนูลัคนาธนูอาจจะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจเลือกอะไรขึ้นมาเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแต่สถานการณ์ของการตัดสินใจเลือกนั้นท่านจะเลือกไปสู่เส้นทางของความสำเร็จความเจริญเติบโตนะครับที่ไปสู่เป้าหมายของการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับรายได้เข้ามาสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับหรือเรียกว่าการทำงานในช่วงนี้การทำธุรกิจของท่านนะครับที่ทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับก็มีพลังมีความสามัคคีนะครับในการที่จะร่วมแรงร่วมใจไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จ ด้วยกันนะครับหรือบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเพิ่มอะไรที่เป็นตำแหน่งของตัวเองขึ้นมาได้ด้วยนะครับบางคนนั้นอาจจะที่ผ่านมานะครับอาจจะมีเพียงตำแหน่งเดียวนะครับแต่ว่าพอขึ้นปีใหม่นี้บางทีท่านอาจจะได้ควบถึงสองตำแหน่งสามตำแหน่งเข้ามาได้ด้วยนะครับหรือบางคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วนะครับก็จะมีการตัดสินใจเพิ่มธุรกิจใหม่เข้ามาด้วยในการที่จะสร้างดอกออกผลเพิ่มรายได้รายรับเข้ามาเสริมเพิ่มเติมมากกว่าเดิมก็ดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาต่อไปนะครับที่ไปสู่เส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพย์สินเงินทองต่อไปนะครับ The Empress นะครับ สังคมเปิดโอกาสให้ท่านได้เป็นผู้ที่มีความมั่นคงทางการเงินทางความสำเร็จนะครับเรียกว่า ท่านจะทำธุรกิจใดก็ตามนะครับท่านจะได้รับการเอื้อเฟื้ออย่างมั่นคงอย่างแน่วแน่นจากสังคมนะครับที่เข้ามาเป็นอุปถัมภ์ค้ำชูให้ท่านมีความสำเร็จมีความเติบโตแล้วก็ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยความเป็น Empress ความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานของท่านที่ได้รับการเติบโตกว่าเดิมได้อย่างที่กล่าวนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนระดับเงินเดือนนะครับที่มีเข้ามาและก็ในเรื่องผลผลิตทางด้านเกษตรกรรมอะไรก็ตามนะครับเป็นที่ยอมรับของสังคมในทิศทางที่ดีในเรื่องของคุณภาพกับผลผลิตที่ออกมานะครับก็ทำให้เกิดความมั่นคง ระยะยาวนะครับในหนึ่งปีก็เรียกว่าส่งผลถึงระยะยาวถึงตลอดทั้งปีสิบสองเดือนนั่นเองนะครับกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างมั่นคงอย่างแน่วแน่นที่ดึงดูดมาจากรายผลประโยชน์รายได้รายรับนะครับที่สังคมให้การเกื้อกูลสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับสี่ดาบ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่จะส่งผลมาให้เกิดอันตราย ที่จะกระทบกระเทือนต่อการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับท่านจะมีการใช้ความนิ่งในการคิดพิจารณาไตร่ตรองพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะครับเพื่อให้ป้องกันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนั้นด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับก็อย่างที่กล่าวบางทีท่านได้แนวความคิดหลากหลายนะครับมาจากผู้อื่นจากการได้แลกประสบการณ์กันนะครับก็ทำให้ท่านมีแนวคิดมากมายและก็รู้จักในการพินิจพิเคราะห์ไตร่ใจเพื่อป้องกันนะครับแม้จะมีการแข่งขันในเชิงธุรกิจอะไรก็ตามนะครับก็ท่านจะใช้ความนิ่งในการวางกลยุทธ์นะครับในการที่จะทำให้อยู่ในเส้นทางของการได้รับชัยชนะอยู่ในแนวหน้าของความเติบโตนะครับ แม้จะมีอะไรส่งผลมาให้เกิดอันตรายก็ตามแต่ไม่ได้ระคายผิวให้กระทบกระเทือนอย่างไรนะครับ เด็กถือถ้วยนะครับอะไรที่อาจจะเข้ามาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับหรือเรียกว่าถ้าท่านอาจจะมีในสถานการณ์ของการเปิดรับบุคลากรใหม่นะครับมีพนักงานใหม่เข้ามาลูกน้องบริวารคนใหม่นะครับแม้จะเป็นผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ก็ตามที่ได้เข้ามานั้นนะครับแต่เขาก็เป็นผู้ที่จะมีการที่จะเรียนรู้ในการที่จะหาประสบการณ์หาแนวทางที่ดีๆนะครับในการที่จะเสริมพลังเสริมประสบการณ์ให้กับตัวเองที่ให้มีศักยภาพสูงเพื่อที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้ไปสู่เส้นทางของการร่วมแรงร่วมใจให้การงานนั้นได้เติบได้เติบโตรุดหน้าเดินหน้าต่อไปกับความรุ่งเรืองนะครับก็เรียกว่าไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ใดๆในการที่จะพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพสูงหรือถ้าท่านเป็นลูกน้องบริวารนะครับท่านก็มีพลังนะครับในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะทำความเข้าใจหาประสบการณ์กับการงานหน้าที่ของท่านด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ สามารถ บริหารการงานหน้าที่ของท่านสู่เป้าหมายของความสำเร็จ เป็นที่พึงพอใจนะครับแต่ประเด็นนะครับความสมดุลกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับหรือสถานการณ์อะไรก็ตามที่ท่านต้องตัดสินใจต้องเลือกนะครับท่านก็สามารถตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องที่เป็นสมดุลนะครับทำให้สู่ความสำเร็จเข้ามาอย่างพึงพอใจ แล้วก็ The Emperor นะครับความมั่นคงนะครับบางทีก็อาจจะเป็นหุ้นส่วนนะครับที่มั่นคงแข็งแรง หรือเป็นหุ้นส่วนจากต่างประเทศก็ได้สำหรับบางท่านนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนสำหรับการดำเนินการในเรื่องของการที่จะขยับขยายในการที่จะต่อยอดอะไรนะครับที่ในความมั่นคงนั้นมีความสำเร็จอยู่แล้วนะครับแต่ท่านอาจจะมีการขยับขยายเพิ่มเติมนะครับในโตขึ้นกว่าเดิมอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของเงินทุนผู้สนับสนุนนะครับท่านก็จะได้รับพลังที่ดีเข้ามาเกื้อกูลหุ้นส่วนที่มีความมั่นคงอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะครับมาร่วมหุ้นลงทุนในการที่จะทำอะไร นะครับหรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่าย คู่รักคู่ครองก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในการที่มาเป็นหุ้นส่วนสำคัญนะครับที่จะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงในการที่จะ ทำให้ธุรกิจของท่านนั้นเติบโตในการที่จะได้รับผลประโยชน์ ผลได้รับรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงต่อไปนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับชัยชนะนะครับหกไม้เท้าการได้รับความสำเร็จชัยชนะเข้ามานะครับที่เกิดจากการที่ท่านใช้ดุลยพินิจพิเคราะห์วางแผนรัดกุมนะครับไม่กระโตกกระตากไม่เรียกว่าไม่สร้างอะไรที่มัน ให้เป็น ถ้ามีศัตรูคู่แข่งก็เรียกว่าไม่ปล่อยให้ศัตรูมารู้ในแนวทางของท่านได้นะครับไม่รู้ในกลยุทธ์ของท่านมีความปลอดภัยอย่างเดียวอย่างดีนะครับก็ส่งผลให้คู่แข่งไม่สามารถทำอันตรายได้ได้นะครับท่านก็ได้รับชัยชนะในการที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องได้รับการสนับสนุนนะครับพลังจากสังคมนะครับก็การสนับสนุนอย่างที่กล่าวมานะครับตลอดเส้นทางของการเดินทางกับความสำเร็จความเติบโตนะครับได้รับการเสียงสนับสนุนใจโร้องนะครับก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนในทางที่ดีนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับสังคมให้เปิดโอกาสการสนับสนุนอย่างมั่นคงอย่างแข็งแรงให้ท่านนั้นมีความสำเร็จมั่นคงสร้างความอุดมสมบูรณ์เข้ามานะครับ เดี๋ยวก็ไปใบที่เก้าในเดือนที่เก้านะครับ การที่มีความสำเร็จเติบโตมากกว่าเดิมในเดือนที่เก้าใบที่เก้าป้ายเลขเก้าเหรียญนะครับก็เป็นความก้าวหน้านะครับเก้าเก้านะครับมีแต่ก้าวไปสู่เส้นจางเส้นทางเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับกับความสำเร็จในหลายๆช่องทางนะครับที่ทำให้ท่านนั้นบริหารจัดการทุ่มเทก็นำมาซึ่งความสำเร็จนะครับนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนั่นเองสู่เส้นทางของความร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับไปไทยสำรับนะครับแปดเหรียญนะครับในเรื่องของการงานโดยเฉพาะท่านใส่ใจในรายละเอียดในการพัฒนานะครับพัฒนาทักษะพัฒนาไอเดียต่างๆขยันทุ่มเทมากยิ่งขึ้นก็ทำให้มีคุณภาพในการ ในการงานธุรกิจของท่านที่มีความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณภาพมีคุณค่านะครับก็เป็นที่ยอมรับของสังคมในทิศทางที่ดีที่คุณภาพเข้ามาออกมาอย่างถูกอกถูกใจนะครับก็ขอไปด้วยนะครับที่ช่วงนี้อาจจะมีรถประชาสัมพันธ์ผ่านบ่อยๆนะครับสร้างความรำคาญขึ้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งนะครับ และก็ความสำเร็จความเจริญเติบโตนี้นะครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามนะครับท่านก็จะสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นนะครับกำจัดปัญหาต่างๆได้รวดเร็วตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็บริหารสู่ความเติบโตนำมาซึ่งความเป็นโชคเป็นลาภในความสำเร็จหน้าที่การงานนะครับแล้วก็พัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับขยายอาณาเขตอย่างที่กล่าวมันป้ายใบแรกขึ้นมานะครับแม้แต่ป้ายสำรับใต้สำรับก็บอกนะครับในการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับที่รอโอกาสของการมีงานมีการทำนะครับก็อาจจะพุ่งตัวเข้ามาให้ท่านได้มีโอกาสเริ่มต้นการมีอาชีพนะครับที่จะ ทำให้ท่านมีอาชีพมีรายได้รายรับต่อไปนะครับหรือการจะขยับขยายของการเริ่มต้นในการทำธุรกิจกับชาวต่างชาติอะไรที่อยากจะเกิดขึ้นนะครับที่สู่ความสำเร็จเป็นที่พึงพอใจให้กับท่านสร้างความมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่ท่านมีฉันทะนะครับในเรื่องของการที่จะดูแลการงานก็เรียกว่ามีความพึงพอใจมีความรักในหน้าที่ในอาชีพในการงานธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจด้วยความรักก็ทำให้ท่านบริหารจัดการสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องที่นำมาซึ่งความสำเร็จความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับในอาชีพหน้าที่ของเราไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำหรือธุรกิจอะไรก็ตามนะครับพื้นฐานหลักก็คือมีฉันทะมีการรักในหน้าที่มีความพึงพอใจในหน้าที่นะครับก็ย่อมจะนำมาซึ่งสร้างให้เรานั้น มีโอกาสขยันนะครับขยันมากยิ่งขึ้นนะครับมีความเพียรในการดูแลบริหารให้สู่ความเติบโตนะครับมีการทุ่มเทนำทักษะไอเดียต่างๆมาคิดมาพัฒนาเพื่อเสริมศักยภาพนะครับแล้วก็มีการ ดำเนินการแล้วก็พิเคราะห์พินิจไตร่ใจด้วยความรอบคอบเพื่อกำจัดอะไรที่เป็นปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดความสำเร็จอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับความสมดุลที่รับชัยชนะที่เกิดขึ้นให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับที่ความสำเร็จนั้นมั่นคงสมดุลอย่างต่อเนื่องที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับรายได้นะครับความสำเร็จทั้งในประเทศต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหรือธุรกิจนะครับที่อยู่ในต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามที่จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง กับผลประโยชน์ที่ได้รับอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ไพ่ที่เปิดออกมาไม่มีอะไรบ่งบอกในเรื่องของความเสียหายนะครับในที่ต้องระมัดระวังมีแต่สถานการณ์ที่อาจจะมีในเรื่องของสิ่งที่จะพุ่งเป้ามาแต่ว่าสถานการณ์นั้นไม่ได้ทำอันตรายใดๆให้ท่านระคายเคืองผิวนะครับทุกอย่างท่านจะบริหารจัดการเดินหน้าสู่ความสำเร็จเติบโตด้วยศักยภาพของท่านนะครับที่มีคุณภาพสูงนะครับก็สร้างความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จซึ่งสู่เส้นทางของการเป็นเศรษฐีนีที่เจริญเติบโตรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ เพราะงานก็สำเร็จก็ย่อมมาซึ่งผลประโยชน์ผลได้รับแต่ทีนี้มาดูเสริมเพิ่มเติมทางการเงินนะครับว่ามีอะไรต้องระมัดระวังหรือต้องป้องกันหรือต้องรู้บ้างในเรื่องทางการเงินของ ผู้เป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับไพ่ใบแรกดึงออกมานะครับ เดอะซันนะครับเส้นทางของการเงินนะครับที่จะมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับที่มาจากบางท่านก็จากโครงการใหญ่ๆสำคัญนะที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับหรือความสำเร็จในหลายๆเส้นทางของการเงินที่เข้ามาเติมเต็มนะครับหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องและก็บางท่านก็เกี่ยวกับโชคลาภนะครับการเสี่ยงดวงนะครับเดือดสันขึ้นมาก็มีโอกาสคว้ารางวัลใหญ่ๆหรือโอกาสได้เงินก้อนโตๆเข้ามาเติมเต็มนะครับกับดวงฟลุกๆที่เข้ามาเติมเต็มหรือบางท่านนะครับก็จะมีสถานการณ์ต่าง ต่อเนื่องยังมีอยู่นะครับในช่วงขึ้นปีใหม่นี้นะครับที่ลูกหลานบริวารหรือใครก็ตามนะครับที่เป็นที่รักที่เคารพอะไรก็ตามที่ยังไม่ได้เดินทางมาแวะมาเยี่ยมมาเยียนก็จะมีสถานการณ์ของการเดินทางมานะครับมาอวยพรปีใหม่มาทักมาทายขึ้นปีใหม่นะครับก็จะนำข่าวดีทางการเงินมาเติมเต็มนะครับก็เป็นโอกาส ต่างข่าวดีๆต่างการเงินเข้ามาเติมเต็มสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับ The Devil นะครับเงินที่รายได้มาจาก บางท่านก็เกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆนะครับหรือใครที่ถูกเสน่ห์ของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสน่หานะครับก็อาจจะมีเงินเข้ามาดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับทำให้ท่านได้รับเงินมาแบบลับๆนะครับที่บางทีก็เปิดเส้นทางการเงินไม่ได้แต่รู้ว่ามีเงินเข้ามานะครับในบัญชีก็ได้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ มอบมาให้นะครับก็เป็นเส้นทางการเงินที่ได้รับให้ท่านได้ใช้ได้จ่ายนะครับที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรกับความรู้ความสามารถกับความสำเร็จของท่านที่จะดึงดูดเงินเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรเช่นกันนะครับก็ทำให้การเงินนั้นเข้ามาเติมเต็มบางท่านเงินที่มาเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับต่างต่างด้านกฎหมายได้ด้วยนะครับที่เข้ามาเติมเต็มนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่ไปเคลียร์ไปจัดการในเรื่องของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะครับจึงอาจจะได้รับผลตอบแทนเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับ อาชีพต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายอะไรก็ตามนะครับที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามานะครับแล้วก็ The Tower นะครับขึ้นมา สถานการณ์การเงินนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนด้วยในช่วงนี้นะครับก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ จะเกิดขึ้นนะครับชาวราศีธนูลัคนาธนูคืออะไรนะครับ เสี่ยงดวงนะครับ หรือเป็นสถานการณ์ของงานโครงการใหญ่ๆนะครับที่ป้ายแต่สำรัฐนั้นบอกว่าเป็นโครงการที่สำคัญสำคัญอาจจะมีการแข่งขันช่วงชิงนะครับซึ่งอาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยอย่างที่กล่าวมานะครับสำหรับบางท่านที่ท่านต่อสู้แล้วก็คว้าตำแหน่งนั้นคว้าโอกาสนั้นเข้ามานะครับที่ถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามานะครับที่บางท่านก็อาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยมาก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของการที่จะได้คว้าโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีผลประโยชน์ผลกำไรมากมายหรืออาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศที่ดึงดูดเงินตราจาก จากต่างประเทศก้อนใหญ่ๆนะครับที่ท่านรอคอยมาด้วยความอึดอัดนะครับก็จะทำให้ท่านคว้าโอกาสได้รับชัยชนะนะครับที่ถูกหยิบยื่นโอกาสมาให้ในการที่สร้างเงินนะครับที่อาจจะแบบเรียกว่าเข้ามารวดเร็วที่บางทีก็ท่านก็คาดไม่ถึงนะครับเพราะบางทีนั้นมีบางสถานการณ์นะครับที่ในเรื่องของการงานนั้นอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับที่บางทีก็ไม่ได้คาดคิดไม่ได้มีในแผนงานหรือไม่คาดคิดว่าจะได้มานะครับบางท่านก็อยู่ในสถานการณ์ถ้ามีการแข่งขันนะครับบางทีท่านอาจจะคิดว่าท่านอยู่ในสถานการณ์ของ การที่ อยู่ในเชิงที่ว่าเสียเปรียบนะครับหรือว่าเป็น หมากรองนะครับแต่อยู่ๆท่านก็สามารถพลิกสถานการณ์การคว้าโอกาส สิ่งสำคัญโครงการสำคัญนะครับที่เข้ามาอย่างเหลือเชื่อที่จะท่านได้ดำเนินการที่จะเป็นโครงการที่จะมาถึงผลประโยชน์ผลกำไรมากมายที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือบางท่านนะครับในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็อย่างที่กล่าวมานะครับบางท่านก็ไม่คาดหวังนะครับว่าจะได้เรื่องเรื่องของการเสี่ยงดวงเข้ามา เพราะบางทีบางท่านอาจจะไม่เคยสร้างโอกาสเลยนะครับแต่ว่าเหมือนปาฏิหาริย์เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บจับปันตันดนที่เกิดขึ้นที่ท่านคาดไม่ถึงนะครับกับสถานการณ์กับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆกับการเสี่ยงดวงนะครับที่ทำให้ท่านคว้านะครับกับสิ่งที่ รอคอยมาอยู่ก็เกิดความสำเร็จนะครับก็กับโชคลาภบางท่านก็มีโอกาสลุ้นรางวัลสำคัญสำคัญใหญ่ๆนะครับที่ทำให้การเงินเข้ามาสู่ความรุ่งเรืองชีวิตที่รุ่งโรจน์ต่อไปนะครับด้วยความเป็นเดซันด้วยความเป็นหนึ่งเหรียญใบแรกใบที่ห้าขึ้นมานะครับก็เป็นโอกาสดีๆให้กับผู้ที่เป็นชาว ราศีธนูลัคนาธนูนะครับนี่ก็คือในเรื่องการงานการเงินในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมนี้นะครับปีใหม่นี้ครึ่งเดือนแรกนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความ สุขมีความสำราญเบิกบานใจนะครับมีความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับมีความสุขมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นมั่งมีสีสุขตลอดทั้งปีใหม่นี้นะครับขอบคุณครับ